เพื่อนๆคะ คือต้อยใส่ทองแดงแล้วทีเนี้ย มันเป็นสีดำพอใส่ไปแล้วเราโดนเนื้อไง ถ้าใส่โดนเนื้อมันจะเป็นสีดำใช่ไหม วิธีแก้ก็คือเพื่อนๆดูนะ อันนี้น้ำใส่น้ำลงไปนิดเดียวนะ วางทองแดงลงไปเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆก็ไปเอาไอ้เนี่ย เป็ดดักเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเห็นเป็ดไหมเป็ดดักที่ล้างห้องน้ำอ่ะ นี่แหละ เอามา และใส่ลงไปนะเพื่อนๆนะ นี่คือวิธีการทำความสะอาด ทองแดงนะคะ เนี่ยปล่อยไว้เนี่ยเดี๋ยวเอาออกมามันก็ใส่วิ่งเหมือนเดิม แต่บ้านเราก็เป็ดสีม่วงอ่ะดีค่ะ เพื่อนๆต้องไปใส่ถุงมือมา เพื่อว่าจะจับไอ้ตัวนี้ขึ้นมาไม่ต้องทำอะไรมากเลยแทบไม่ต้องขัดไม่ต้องทำอะไรเลย จะขัดก็ได้ค่ะจะเอามือขยี้อย่างนี้ก็ได้ค่ะ เห็นไหมเพื่อนๆ ใส่วิ่งเหมือนเดิมเลยค่ะ จากดำๆปีตะกี้นะคะเพื่อนๆ แล้วเสร็จแล้วก็ไปล้างน้ำเปล่าแค่นั้นเองค่ะ สวยเหมือนเดิมแล้วนะคะ วิธีแก้ง่ายมากเลยค่ะ